สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดกาฟิวบิวตี้เช่นเคยนะครับ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งเกาหลีนะครับ หรือว่า KVA ได้แต่งตั้งเซซ่า เอนันเดส กอนซาเลส ผู้ฝึกสอนชาวสเปน เข้ามารับหน้าที่คุมทีมชาติเกาหลีใต้จนถึงปี 2024 หรือ 2567 นะครับ ทัพโสมขาวเลือกใช้งานสเตฟานโน ลาวารินี กุนซือชาวอิตาลีเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2019 นะครับ รวมไปถึงยังพาทีมผ่านเข้ารอบสุดท้ายโอลิมปิกเกม 2020 และยังเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ ก่อนที่จะหมดสัญญาหลังจากจบการแข่งขันดังกล่าวนะครับ ทางสมาคมเกาหลีจึงได้ทำการหาหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ ก่อนที่จะแต่งตั้งเซซ่า เอนันเดส กอนซาเลส โค้ชชาวสเปนที่เป็นผู้ช่วยของลาวารินีในทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ มาตั้งแต่ปี 2019 เข้ามารับงานเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทีม ไปจนถึงปี 2024 ซึ่งสำหรับเซซ่า เอนันเดส กอนซาเลสนะครับ นอกจากจะมีประสบการณ์ในการทำงานเป็นผู้ช่วยของลาวารินีในทีมชาติเกาหลีใต้แล้ว เฮดโค้ชวัย 44 ปียังทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยให้กับ จิโอวานนี่ กุยเดตติ ที่วากิฟแบงค์นะครับ ทีมดังในเตอร์กิชวอลเลย์บอลลีกของตุรกีตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2020 นะครับ อันนี้ก็ต้องมารอดูผลงานกันนะครับ ว่าจะพาทีมชาติเกาหลีใต้ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลต่างๆ ผลงานจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆ ที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ